อันนี้เป็นเงินค่าอาหารกลางวันวันที่หยุดเรียนของ Pentor นะ อันนี้เป็นเงินค่าอาหารกลางวันวันที่หยุดเรียนของแตงกวาที่ฝากแม่ไว้นะ อ่ะ ส่วนวันนั้นยายทวดขายของเก่าได้อ่าร้อยห้าสิบยายทวดให้ Pentor สี่สิบที่ Pentor ฝากไว้กับแม่ยายทวดให้แตงกวาสี่สิบที่ฝากไว้กับแม่ แล้วยายทวดก็ให้แตงไทยยี่สิบ เพราะว่าพี่ต่อกับพี่กวาช่วยขนก็เลยได้คนละสี่สิบแต่แตงไทยไม่ช่วยขนได้ยี่สิบอันนี้ของแตงไทยอย่าเพิ่งหยอด อ่ะ แล้ววันนี้แตงกวาเหลือเงินมาสิบบาทใช่ไหมอ่ะแตงกวาเหลือเงินมาห้าบาทใช่ไหมที่ไปโรงเรียนวันนี้หยอดเลย อ่ะ แล้วก็เมื่อวานที่ไปช่วยแม่ขายของ ที่แป๊บนึงอย่าเพิ่งหยอดเมื่อวานเมื่อวานที่ไปช่วยแม่ขายของแล้วก็ช่วยจัดของแม่ให้คนละสามสิบใช่ไหม อ่ะพอแม่มาเจ็ดสิบยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเองค้างแม่สิบบาทนะ พรุ่งนี้มาคืนสิบบาท
ก็แบบเหรียญสิบแลกสองเหรียญดิแลกกับแบงค์ยี่สิบมัน
บันทึกไว้เป็นหลักฐานเลยแตงกวาได้เงินค่าจ้างแล้วนะ อันนี้เงินค่าจ้างที่ต่อที่แม่จ้าง จัดของสามสิบบาทแต่ที่ช่วยดูร้านใช่ไหมทอนมาเจ็ดสิบยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอ่ะ เองค้างแม่สิบบาทนะพรุ่งนี้เอามาคืนแม่ด้วยนะสิบบาท
ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ไม่ครบห้าเลย มีหนึ่งบาทไหม
ลองดูในกระเป๋าสีน้ำเงินเดี๋ยวว่ามีป่ะ
ไม่ต้องมาแทรกนะกำลังใช้ความคิดอยู่ เมื่อกี้เองค้างแม่สิบบาทใช่ไหม ครับอ่ะแม่ขอแลกยี่สิบบาทนะ ครับ อ่ะแล้วเองก็คืนค้างที่ค้างแม่สิบบาทนะ ครับ ที่แตงกวาฝากแม่ไว้ สี่สิบสองบาทกับสี่สิบบาทแม่คืนไปแล้วนะแล้วก็ค่าจ้างให้แล้วนะของ Pentor สี่สิบสองบาทค่าอาหารกลางวันกับอ่า ที่ที่ฝากไว้สี่สิบที่ทวดขายของเก่าแล้วก็ เงินค่าจ้างได้ครบแล้วนะ
ครับแม่
อ่ะหยอดหยอดหยอดก่อนเลย อ่ะต่อไป หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกอันนี้เงินหกร้อยบาทที่ฝากพ่อไว้จำได้ไหมที่เป็นเงินออมที่โรงเรียนที่ออมได้หกร้อยแล้วคุณครูให้มา
จำได้ครับ
หกร้อย ของแตงกวาสองร้อยวันนั้นที่พ่อยืมไปเซเว่น สองร้อย หยอด ของแตงไทยอยู่ไหนยี่สิบอ่ะแตงไทยหยอด
นั่นไง
แล้วก็วันนั้นแตงไทยช่วยดูร้านแม่ให้อีก ที่เขาได้กันคนละสามสิบใช่ไหม อ่ะแตงไทยแม่ให้ยี่สิบเพราะว่าช่วยช่วยดูร้านนิดหน่อยอ่ะนี่ค่าจ้าง ถ่ายไม่เห็นถ่ายแตงไทยเลย อ่ะส่วนของแตงกวาเหลือแค่พันสองหรือพันสามนะ ค่าไฟอ่ะ
พันสาม
พันสามหรือพันสอง
พันสาม
พันสามอ่ะ ของแตงกวาออมที่โรงเรียนครูแขกโอนมาให้แม่สามร้อยบาทยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย ของครูแขกสามร้อยแม่ให้ก่อน หนึ่งร้อยเหลือสองร้อย ของ Pentor ครบแล้วนะ ครับ ของแตงกวาเหลือสองร้อยบวกกับอีกพันสามหรือพันสองนะ
พันสาม
อ่ะสามร้อยอ่ะสองร้อยบวกกับอีก
พันสาม
พันสามเป็นพันห้าอ่ะของแตงกวาเหลือพันห้าเดี๋ยวแม่กดมาให้อีก อ่ะ ของแตงไทยไม่มีอะไร
กินให้กินดิ
อ่ะแตงไทยเก็บเงิน